วัดพระศรีสรรเพชญ์วัดในเขตพระราชวังของกรุงเก่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ลองมาฟังกัน วัดพระศรีสรรเพชญ์เป็นวัดสำคัญและเก่าแก่อายุเกือบ 600 ปี สร้างขึ้นมาในสมัยกรุงศรีอยุธยา ราวปีพศ 1991 ในรัชสมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ สภาพของวัดแห่งนี้ก็จะเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นก็คือ เหลือแต่ซากปรักหักพัง เนื่องจากถูกเผาทำลายไปเมื่อคราวเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่ 2 เมื่อปีพศ 2310 โดยแต่เดิมวัดแห่งนี้เคยเป็นพระราชวังมาก่อนในช่วงต้นของกรุงศรีอยุธยา แต่ในสมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถมีการย้ายพระราชวังขึ้นไปทางทิศเหนือจากตำแหน่งเดิม และอุทิศที่ดินพระราชวังเดิมนั้น สร้างวัดในเขตพระราชวังขึ้นมา เพื่อใช้ประกอบพิธีกรรมสำคัญสำคัญทำให้วัดพระศรีสรรเพชญ์เป็นวัดที่ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษา และเป็นต้นแบบการสร้างวัดในเขตพระราชวัง ให้กับวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้วในปัจจุบัน โดยถ้าเราเดินมาบริเวณกลางวัดจะเจอไฮไลท์ที่น่าสนใจของวัดแห่งนี้ก็คือเจดีย์ทรงลังกาขนาดใหญ่ สภาพค่อนข้างสมบูรณ์ ตั้งเรียงกันอยู่ 3 องค์ ซึ่งเจดีย์นี้สร้างขึ้นมาเพื่อบรรจุพระบรมอัฐิของพระมหากษัตริย์อยุธยา 3 พระองค์ คือ พระบรมอัฐิของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 3 และสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 2 โดยบริเวณหน้าวัดก็มีการแสดงโมเดลแบบ 3 มิติให้เราได้ดูสภาพที่สมบูรณ์ของวัดพระศรีสรรเพชญ์ด้วย ใครที่อยากฟังคลิปแบบนี้อีกก็กดหัวใจกดติดตามไว้ได้เลย ส่วนใครที่เคยไปเที่ยวชมวัดแห่งนี้กันมาแล้ว ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนในคอมเมนต์กันได้นะ